ตั้งแต่คดีของราชามังกรแม่น้ำจริงสิ้นสุดลง บรรดาบุตรมังกรรู้สึกได้อย่างลึกซึ้งว่าอนาคตไม่มีความแน่นอน หลังจากเดินทางไปชมพูทวีป มีการประทานรางวัลตอบแทนตามผลงาน เว้นแต่เหล่าบุตรมังกรเท่านั้น ที่ยังไม่มีการตัดสินรางวัลหรือบทลงโทษใด ยิ่งทำให้พวกเขาพรั่นใจเป็นอย่างมาก พวกเขาจึงไปหาหยวนโซเฉินเพื่อขอร้องให้เขาทำนายอีกครั้ง ลายลักษณ์อักษรนี้เป็นสัญลักษณ์ของมังกรซ่อนกายา ยิ่งกลายเป็นหนามยอกอกของพวกเขามากขึ้นไปอีก ในบรรดาพวกเขานั้น สี่มังกรเทพนับว่าน่าวิตกกังวลเป็นที่สุด พวกเขาควบคุมดูแลสี่แม่น้ำทราบถึงการกระทำอันรุนแรงของโลกเบื้องบนเป็นอย่างดี จึงยื่นขอลาออกต้องการถอยเพื่อรักษาชีวิต ใครเล่าจะคาดคิดว่าหนังสือที่ยื่นต่อสวรรค์นั้นจะถูกตีกลับมาทั้งหมด วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วราวติดปีกบิน ในวันนี้หยวนโซเฉินได้มาหาสี่มังกรเทพและบอกกับพวกเขาว่า ลายลักษณ์อักษรเปลี่ยนใหม่เป็นมังกรซ่อนน้ำลึก บ่งบอกว่ามีโอกาสได้เคลื่อนไหว สี่มังกรเทพได้ฟังดังนั้น ก็ทยอยออกจากจวนวารี ต่างแยกย้ายกันไปวางแผน มังกรเคราแดงมีความเฉลียวฉลาดอย่างมาก เขาทราบดีว่าปีศาจหมีดำละโมบโลภมาก ทั้งยังมีฝ่ายทะเลใต้คุ้มครองอยู่ จึงนำทรัพย์สมบัติออกมาทั้งหมดและแลกกับถ้ำสมบัติของปีศาจหมีดำ จากนั้นมาเขาก็เก็บตัวหลับไหลอยู่ในภูเขา ซุ่มซ่อนเช่นนั้นเป็นเวลาหลายปี อยู่มาวันหนึ่ง เขาได้ตื่นขึ้น จึงต้องการจะโผบินขึ้นไปสู่จุดสูงสุดของท้องฟ้าเพื่อยืดขยายร่าง แต่กลับพบว่าตนเองแทบจะปีนป่ายเมฆไม่ได้เลย เขานึกถึงภาษิตโบราณซึ่งกล่าวไว้ว่า มังกรปรารถนาทะยานฟ้า ต้องพึ่งพาไม้เตี้ยก่อน จึงใช้หางอัศนีของตนตัดต้นไม้จนเตี้ยไปผืนหนึ่ง เพื่อช่วยให้เขาโผบินแต่ยังคงไม่เกิดประโยชน์ใดๆ เคราแดงไม่ยอมแพ้ จึงไปขอความช่วยเหลือจากปีศาจหมีดำ ปีศาจหมีดำไม่ถนัดการบิน ทว่าโอกาสค้าขายมาเยือนถึงที่แล้ว จะไม่ทำได้อย่างไร เขาจึงขายเตากำยานป๋อซานที่ตนนำมาจากทะเลใต้ให้กับเคราแดง อ้างว่าเตากำยานป๋อซานสามารถสร้างเมฆและควันได้ ทั้งยังหว่านล้อมเคราแดงด้วยถ้อยคำที่ตำราโบราณบันทึกไว้ มังกรเคลื่อนที่ไม่ได้หากไร้เมฆ เคราแดงเชื่อว่าเป็นเช่นนั้นจริง จึงฝังเตากำยานป๋อซานไว้บนหลังและเผาด้วยแก่นจิต บังคับให้เกิดควัน หากเตาเดียวไม่พอก็เพิ่มอีกเตา ทุกครั้งที่เตากำยานป๋อซานปล่อยควันนั้นสิ้นเปลืองแก่นจิตเป็นอย่างมาก ทว่าความช่วยเหลือที่ได้รับกลับมามีจำกัดยิ่งนัก ถึงแม้เคราแดงจะสามารถใช้มันเพื่อโผบินอีกครั้ง แต่ท้ายที่สุดก็ยังยากที่จะเทียบกับในครั้งอดีต จึงทำได้เพียงหยุดพักอย่างอ่อนล้าอยู่ท่ามกลางดงไม้เตี้ย เฮ้ย บนโลกนี้ย่อมมีเรื่องที่ไม่สมดังใจหวังเช่นนี้แล ทั้งที่เป็นทักษะซึ่งชำนาญอย่างเห็นได้ชัด ทว่ากลับหลงลืมไปเพราะละเลยไปนาน ความรู้ทั้งหลายในโลกนี้ก็เป็นเช่นเดียวกัน หากไม่นำไปใช้จริง ท้ายสุดย่อมสูญเปล่า น่าเสียดาย น่าเสียดาย หมอกควันพรางกายา ร่ายสายฟ้าผ่าสั่งสอน มุ่งเล็งหลังมังกร คือจุดอ่อนที่คว้าชัย มังกรเคราแดง